สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เบย์บอยนะครับ จากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทักทายทุกๆคนเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 29 นะครับ ตุลาคมนะครับ 2568 นะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้ 30 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นงานบวชนะครับของพ่อก๊อฟที่จะบวชพระนะครับ แต่ว่าแมงกะบี้ไม่ได้ไปนะครับทุกท่าน โอเคนะครับ ตอนนี้น้องต้นข้าวนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ น้องต้นข้าวเองก็เปิดเทอมแล้วนะทุกคนนะครับ เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเนาะน้องก็ได้โพสต์ว่าหลังเลิกเรียนนะครับ วอร์มเสียงสักเล็กน้อย หนูมาฝึกซ้อมร่วมกับพี่ๆที่วงค่ะ วงดนตรีดาวรุ่งลูกทุ่งกาญจนา ก็ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่พักนะครับ น้องต้นข้าวก็ไม่ได้ออกงานนะครับทุกคน น้องเองก็ได้พักด้วยเนาะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ น้องต้นข้าวก็แน่นอนครับ ก็อยู่ในงานบวชของพ่อของน้องคือพ่อก๊อฟนะครับ ก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้รู้กันคือพ่อก๊อฟจะบวชในวันพรุ่งนี้ที่วัดไชยชุมพลชนะสงครามวัดใต้นะครับ อ่ะเราก็อ่านกันอีกครั้งหนึ่งเนาะบอกบุญจ้า ช่วงนี้หนูได้พักการแสดงทีมงานและครอบครัวโดยย่านีได้ถือโอกาสช่องว่างนี้จัดพิธีอุปสมบทให้กับพ่อก๊อฟเพื่อเป็นสิริมงคลกับย่าและครอบครัว และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้กำหนดพิธีในวันพฤหัสที่ 30 ตุลา 2568 เวลา 7 นาฬิกาปลงผมนาคนะครับ <coughs> เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนำนาคเข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดไชยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง วงเล็บวัดใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ทีมงานและครอบครัวมีความตั้งใจที่จะจัดงานแบบเรียบง่าย หากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนเพลงที่ว่างเว้นจากภารกิจอื่นใด สะดวกที่จะเดินทาง หนูใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ตามวันเวลาสถานที่ดังกล่าวค่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นอันว่านะครับแมงกะบี้ก็ขอสาธุนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ แมงกะบี้ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีรถไปแล้วก็ยังไม่หายป่วยนะครับ ก็เลยได้ทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ดีใจครับที่พ่อก๊อฟจะได้บวชพระนะครับ <coughs> หวังว่าเดี๋ยว ถ้าแมงกะบี้ได้มีโอกาสกลับไปที่กาญจนบุรีก็จะเข้าไปนะครับกับพ่อก๊อฟเนาะที่เป็นพระแล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าพ่อก๊อฟบวชกี่วันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าทันยังไม่ได้สึกนะครับ ก็จะได้เข้าไปไหว้นะครับ <coughs> ตอนนี้อาการของแมงกะบี้คืออาการไข้อะมันไม่มีละ แต่ว่ามันเริ่มมีอาการไอเข้ามานะครับ ผมเองก็กินยาแก้ไอนะครับ ทุกคนนะครับ ก็นะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมก็รักษาตัวนะทุกคนเนาะ ก็ซื้อยามากินนะครับ วันนี้ก็ไปซื้อยามาเพิ่มนะครับ ที่ลานกระบือนะครับ ก็ได้ยาแก้ไอมาอีก 4 ขวดนะครับ เอาไว้จิบนะทุกคนนะ ยาแก้ไข้พารานะครับ แล้วก็ยาลดน้ำมูกนะครับ สู้ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะค่อยๆทำงานที่บ้านไป เพราะว่าวันนี้เริ่มโอเคละเริ่มมีเรี่ยวแรงเริ่มอะไรละนะครับ ใครที่คิดถึงน้องต้นข้าวนะครับ ก็อดใจรอนะครับ รอจนกว่าไว้อาลัย 30 วันจะผ่านพ้นไปนะครับ รอให้น้องต้นข้าวรับงานที่แบบว่าเริ่มรับงานที่แบบว่าหลังจากหมดไปแล้วเนี่ยนะครับ จะได้ดูไลฟ์สดนะครับ จะได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครคิดถึงน้องต้นข้าวก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับแมงกะบี้เองก็มีคลิป <coughs> รีรันให้กับ FC ได้ดูกันนะครับ ผมก็จะลงให้ทุกๆคืนนะครับ คลิปเก่าๆที่เคยไปถ่ายมานะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะนะครับ ก็เจ้านะครับ เสด็จสวรรคตนะครับ ก็ต้องไว้อาลัยนะครับทำตามกฎระเบียบนะครับ ที่ว่า 15 วันเนี่ยก็คงไม่น่าจะใช่ 30 วันก็คือน่าจะชัวร์กว่านะครับ ตอนนี้ก็โอเคครับทุกคนนะครับ เราอยู่ที่บ้านของเรา จริงๆ ผมเองก็อยู่ที่บ้านก็ประหยัดเรื่องค่าห้องพักนะครับ อย่างผมอยู่ที่บ้านเนี่ย ผมก็ไม่ได้เสียค่าห้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ที่การผมก็ต้องจ่ายค่าโรงแรม แต่ก็มีค่าเท่ากันเนาะนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวแมงกะบี้ก็ต้องกลับไปที่กาญนะ เพราะว่าจะได้ไปทำคลิปไปไลฟ์สด <coughs> ไปหาคอนเทนต์ทำให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะนะครับ <coughs> ก็มีไออยู่บ้างเนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ รออย่างเดียวเท่านั้นทุกคนนะครับ ก็คือรออย่างเดียวผมเองก็รอเหมือนกัน เหมือนกันครับทุกคนเราก็เหงาต่างคนต่างก็เหงาเหมือนกันที่ผมเองก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องนะครับ ผมเองเนี่ยก็จำได้ว่างานสุดท้ายนะครับ อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ แล้วผมก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็อีกวันหนึ่งเขาก็ประกาศนะครับ ไว้อาลัยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตามเลยนะครับ ก็มีหลายงานนะครับ ทั้งลิเกทั้งหมอลำทั้งคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ยกเลิกเหมือนกันนะครับ เพื่อความเหมาะสม ประเพณีบางประเพณีลอยกระทงอย่างเงี้ยเขาก็ยกเลิกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแถวๆบ้านผมเขาอาจจะมีจัดแต่ไม่มีดนตรีนะครับ จัดงานลอยกระทงแบบเรียบง่ายนะครับ มีของกินของขายนะครับ แต่ไม่ได้มีดนตรีนะครับ พวกดอกไม้ไฟบอกพลุอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ มีหรือเปล่า แต่ตามความเหมาะสมแล้วก็ไม่น่าจุดนะครับ คือจัดงานให้เหมาะสมนะ แต่จริงๆรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ว่าเพียงจัดให้เหมาะสม แต่จริงๆแล้วเขาก็งดกันหมดอะนะครับ งดกันหมด ก็ขอให้ผ่านเรื่องราวช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ ทุกคน ก็เป็นครั้งแรกแหละที่แบบว่าน้องต้นข้าวรับงานแบบยาวๆ แล้วก็มาเจอช่วงนี้ก็เลยได้หยุดนะครับ ก็เลยได้หยุดนะครับ แล้วก็หยุดยาวซะด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะครับ ก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงานเนาะแล้วก็ทางพวกเรานะครับยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ที่คอยทำคอนเทนต์นะครับ ถ่ายคลิปไลฟ์สดให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับแมกกาบี้เองเมื่อวานต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปไม่ไหวเลยเมื่อวานไม่มีแรงทำคลิปเลย วันนี้ก็โอเคละก็ได้พักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำคลิปนอนไปพักนึงนะครับ ก็รู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะครับ เมื่อวานไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะเริ่มแบบถางหญ้าดายหญ้านะครับ เพื่อให้ร่างกายเราได้บอกออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้เราได้แบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยเนาะบางทีเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ย บางทีมันทำให้แบบร่างกายมัน ไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็เลยแบบจะแบบอ่อนเพลียไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ทุกท่าน ก็ตอนนี้น้องต้นข้าวก็เปิดเทอมนะครับ น้องก็ไปเรียนตามปกตินะครับ แต่พรุ่งนี้ก็เป็นงานบวชเป็นงานสำคัญของทางครอบครัวนะครับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่องครับที่เดินทางไปไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะ ต้องขออภัย FC ด้วย เพราะผมยังไม่หายดีไม่อยากเอาไข้ไปติดใครนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่มีรถไปนะครับ เดี๋ยววันที่กลับกาญจนบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวโทรหาพี่ชัยนะครับ ว่าจะให้พี่ชัยมารับนะครับ เดี๋ยวยังไงผมแจ้งกับ FC อีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือต้องดูวันที่พี่ชัยเขาว่างด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ชัยก็ติดงานด้วย แต่ผมคุยกับพี่ชัยแล้วว่าพรุ่งนี้พี่ชัยไปงานบวชพ่อก๊อฟไหมนะพี่ชัยก็บอกว่าไป เพราะว่าต้องหาช่วงเวลาไปให้ได้นะครับ เพราะว่าสำคัญมากเนาะนะครับ <coughs> ผมก็นะครับฝากบอกนะครับ พี่ชัยไปแล้วว่าผมเองก็ไม่สบายนะครับ ยังไงก็ฝากบอกพ่อก๊อฟด้วยนะครับ ว่าไปไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดพ่อก๊อฟยังบวชอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปหานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนเนาะนะครับ ผมเองก็เดี๋ยวจะได้นะครับออกกำลังกายก็คือดายหญ้าถางหญ้าเพื่อให้ร่างกายได้นะครับ หายเร็วๆแล้วก็กินยาพักผ่อนนะครับ ก็จะได้ขึ้นไปนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะได้ขึ้นไปกาญจนบุรีก่อนวันลอยกระทงอะเนาะนะครับ เพราะว่าจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์ในช่วงระหว่างลอยกระทงให้กับ FC ได้ดูกันว่าตรงไหนมีที่เขาลอยกระทงบ้าง ไม่ได้จัดงานก็ไม่ได้เป็นไร ไปถ่ายสถานที่ไปถ่ายคนที่เขาลอยกระทงกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ คลิปหนึ่งที่แมงกะบี้ได้ทำออกมาเนาะเดี๋ยวยังไงก็จะมีไลฟ์สดพูดคุยกับ FC แล้วก็มีคลิปต่อๆไปนะครับ ให้แมงกะบี้ได้หายดีนะครับ แล้วก็จะขยันทำคลิปออกมาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ